ครับคลิปนี้เราจะมาเยี่ยมเยียนรังพระสมเด็จที่ใหญ่ที่สุดในโคราช ของโกกิติ
ผู้กิตติคุณ
กิติผู้กิติคุณที่โค
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ใหญ่ที่สุดภาคอีสานเหรอ
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
รู้ได้ไงว่าใหญ่
หลายแสนองค์ แล้วก็เก่าจริงสวยจริง
ครับผม
เยอะจริง
หลายแสนองค์
หลายแสนองค์
ตั้งแต่ออกคลิปเอาวันนี้มีใครมาร่วมฟังบ้างนี่น้องคนนี้ชื่ออะไร
แนะนำตัวเอง
โอ้ผมชื่อฟลุกครับ
น้องฟลุก
ใช่ครับ
มาเป็นมาช่วยงานเหรอ
คนจับพลังพระสมเด็จได้
อ้าวเชื่อด้วยเหรอ
ไป ชื่อจริงเลย
ผมชื่อปองยศเกิดดีครับ
อ้าวทำไมโกถึงเชื่อว่าจับพลังพุทธคุณได้ทำไมโกเชื่อ
ไปจับให้อาจารย์สุรพลสารไม้สัก
ครับ
ในงานประกวดพระ
ครับผมเลยมา
ไปช่วยอาจารย์สุรพลมาแล้ว
ครับผม
สอง ทองคำ
พี่ทองคำ
พ่อค้าคนเก่งของชัยภูมิ
ขายอะไร
ขายปลาครับ
ขายปลา
ปลาที่ย่างเกลือมันเนี่ยปลาหมอ2 ตัวโลเขาเป็นคนหามา ได้กินปลาหมออร่อยวันนี้2 ตัวโลไหว้สมเด็จอยู่
โอเค ครับ ครับ
นั่นพันตำรวจโท
เดี๋ยวพี่ออกหน่อยนะ
แนะนำตัวเองแมทออกแมทออก
เอาแมสออกหน่อย
แมทออกก่อน
เอานายพันเล่นม้า
พันตำรวจโทเอาแนะนำตัวเอง
ผมประวิตรเกิดดีครับ
นะ
ประวิตรเกิดดีครับ
พันตำรวจโทประวิตรเกิดดี
ครับ
อดีตอยู่สน.ไหนครับพี่
ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่อีสานเหนือ
อีสานเหนือจังหวัดไหนบ้าง
เริ่มต้นอยู่ที่อุบลราชธานี
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่อีสานเหนือก็ขอนแก่นกับอุดร
ขอนแก่นอุดร
หนองบัวลำพู อยู่โซนนี้
ครับ นี่
ส่องพระสมเด็จได้เก่ง ดูพระสมเด็จดูพิมพ์ทรง เข้าใจเรื่องพระสมเด็จวัดระฆังสูงมาก
หาตัวจับยากในภาคอีสาน
สูงมาก
พี่เดี๋ยวต้อง
แล้วเป็นคนพูดตรงและชัด
ที่พี่อีสานมีพระสมเด็จเยอะไหม
เยอะที่สุดในประเทศ เพราะพระผู้ใหญ่ที่ไปจากโคราชไปเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆัง ตั้งแต่ยุค แรกๆแล้ว
ครับ
พระผู้ใหญ่หลายองค์มากที่ไปบวชที่วัดระฆัง แล้วก็
ครับ
ไปเป็นเจ้าวาดที่นั่น แล้วท่านกลับบ้านโนนไทยโนนสูงอำเภอเมือง
ครับผม
แล้วก็รอบๆก็เอาพระสมเด็จมาแจกชาวบ้านกัน
วันนี้โกมีจะแจกผมไหม
ได้ ลูกพี่ TraiThep มาเยี่ยมถึงบ้าน
โอเคหลังจากออกคลิปไปนี้มีคนไม่กล้าด่าโกเลยนี่ ได้ข่าวว่าไม่มีใครแสดงความคิดเห็นเลยว่าพระโกเก๊ มีไหม
เราอาจจะ สวดชินบัญชรเยอะมาก
ผมว่าไม่ใช่อาจารย์โก
30-40 จบทุกวัน
ผมว่าไม่ใช่
แล้วก็ตั้งใจ
ผมว่าไม่ใช่
ความเป็นนักกีฬาทีมชาติยิงปืนเนี่ย
มือปืน
นักกีฬาทีมชาติยิงปืน แสดงว่า เพื่อนตำรวจเราเต็มประเทศไทยเพื่อนทหารเราเต็มประเทศไทย
ครับ
แล้วได้แชมป์ประเทศไทยมา แชมป์ Southeast Asia มา
ครับเคยไม่มี
Individual หมายถึงบุคคลเก่งที่สุดใน Southeast Asia คน 500 ล้านคนเราเป็นแชมเปี้ยน
นี่ โอเค
ไม่ใช่บอกว่ามีแค่
โก
10 คน 20 คนเป็นแชมเปี้ยนนะ คนทั้ง Southeast Asia 550 ล้านคน
โก
เราเป็นที่หนึ่ง
หลังจากออกคลิปไปแล้วโก มีคนมาขอแบ่งพระไปเยอะไหมหรือเอาพระมาให้ดูเยอะไหม
วันนี้ คน ที่เรา แจกพระสมเด็จ 5,000 องค์ คนมาบูชาพระสมเด็จเราก็ 5,000 องค์ เหมือนกับจะชั่งทองคำเหมือนกับจะชั่งทองคำยิ่งแจกคนก็ยิ่งมา
ครับ ครับ ครับ
องค์หนึ่งเราอาจเอามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ความร่ำรวยของคน
นี่อ่ะ ทำไมขายให้เช่าบูชาสามสมเด็จตะโอ๊ย
คนจน
ประโยคเช่าบูชาพระสมเด็จตามความร่ำรวย
คนจนหน่อยก็ให้เขาฟรีไป
ครับ
คนที่ลำบากทุกข์ยากก็อยากให้เขาได้รับโชค
ครับ
ใครมีพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆแล้ว
ครับ
โชคจะเข้ามา
ครับ
ความอิ่มเอิบความยินดีจะเข้ามาแล้วก็บอกเข้าไปทุกคนว่า
ครับ
ต้องชินบัญชรดุๆนะ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นหายได้
ครับ โอเควันนี้ เตรียมคลิปเตรียมพระอะไรมาโชว์คร่าวๆบ้าง อย่างที่ถ่ายอยู่เป็นพระอะไร ไม่ตัดปีก
ไม่ตัดปีกสีที่สวยมาก
ครับ ครับผม
เนื้อออกโทน เขาเรียกขาวมุกก็แล้วกัน
ครับผมไม่
เนื้อขาวมุก แล้วก็พระสมเด็จจริงๆมีเนื้อเคลือบพระสมเด็จปิดทองคำเปลวหนาๆเพื่อให้พระสมเด็จอยู่ให้ครบ
ครับ
5,000 ปี
ครับ
รักษาศาสนาเรา
ครับผม อ่ะ จากนอกนี้เป็นสมเด็จ
สมเด็จวัดระฆัง ทั้งหมดเลย
ครับ
เนื้อสวยจับใจ
ครับ
แล้วก็เนื้อ อย่าง พระแก้วขาว
ครับ
ที่ขนมาจากลาวเนี่ย
เฮ้ย
หู พระแก้วขาวกับพระแก้วมรกต
ครับ
ขนออกมาคู่กัน
ครับ
ในขณะที่เราลาวเป็นประเทศราชเรา
ครับ
แต่ลักษณะ เอามาแล้วหูอาจจะหัก
ครับ
ในการข้ามน้ำข้ามคลองบรรทุกมาน้ำหนักขององค์พระ พระแก้วขาวคือพิมพ์นี้ฟุกเลื่อนพระขึ้นไป
ครับ
เห็นหูหน่อย เลื่อนพระขึ้นไปเห็นหูเลย
อ่า
จะเห็นหูด้านเดียวขึ้นไปค่ะ
ครับ
ขึ้นไปเยอะๆเยอะ
อันนี้พระแก้วขาว มีหูข้างเดียว
ๆมีหูข้างเดียวเนื้อนี้เป็นเนื้อ
ครับ
เขียวก้านมะลิ
ครับ
ประดิษฐานในพระราชวัง
ครับ นี่นะ
พระแก้วมรกต ที่วัดพระ ศรีรัตนศาสดาราม
อ่า
นี่มาคู่กัน
โกทำซื้อกล้องนี้ดียังไง
กล้องนี้ทำให้เราหูตาสว่าง ดูกล้องเล็กๆต่อไปก็ตาตี
อ่า
ต่อไปก็ตาบอด
ครับ
เพราะบอดไม่ใช่บอดแค่ตา
ครับ
บอดไปถึงจิตใจเพราะไม่พูดความจริง
ครับ ครับ
โกหกหลอกลวงกัน
ครับ
ทำให้สังคมพระเครื่องเรา มัวหมอง ไม่สดใสนัก
ครับ
วันนี้น่าจะเปิดให้ พระวงการพระเครื่องเราเนี่ยให้สวยงามขึ้น
น้องเอานี่หน่อย ครับ
ให้สดใสขึ้น
นี่นะครับ
ให้รู้ความจริงมากขึ้น
โกสองเหี่ยวแขวไซส์บ้างไหม
แคนไซต์ที่ขึ้นที่ผิว เต็มองค์พระแล้วหนาแน่นพอ
ครับ
บ่งบอกถึงอายุไข
เอาอีกองค์หนึ่งน้องเอาอีกองค์หนึ่งเลย
มากมายก่ายกอง
อันนี้พิมพ์อะไร
นี่คือพระเกือบ200 ปี
ครับ
บวกลบนิดหน่อย
ครับ
วันนี้น่าจะเห็นพระ210 ปี
อ้าว ทำไมบอกว่า210 ปีอะ
มีรศ24จารึกไว้ข้างหลัง
ครับ
เทียบแล้ว210 ปี
ครับ
องค์นี้ก็อายุไขมาก การยุบการย่นแขนซ้ายขึ้น ปกคลุมข้างหลังองค์พระ
ครับ
องค์สมเด็จโต ไม่ค่อยได้เห็นกันหรอก
แบบนี้ไม่ค่อยได้เห็น
ไม่ได้เห็น
ครับ
มีน้อย ทองคำเปลว เนื้อแคนไซต์ทะลุทองคำเปลวทะลุรักทะลุชาติได้
ครับ อันนี้นะครับเราพามาดูอย่างคร่าวๆนะครับ โอเค องค์นี้องค์หนึ่งโก นี่ โอ้มีคนมา
องค์นี้เป็นพระ อีกองค์หนึ่งที่สวยงามมากวางไว้นั่นข้างบน น้ำเคลือบนี่ น้ำเคลือบที่เป็นดินดิบ มาจากจีน
ครับ
น้ำเคลือบที่เราได้ แล้วก็เนื้อพระสมเด็จคือดินดิบ ไม่ได้เอาไปเผาไฟ แต่น้ำเคลือบของพระสมเด็จสามารถเคลือบดินดิบได้ แต่องค์นี้น้ำเคลือบจะหลุดลอกร่อนไป เหมือนด้าน ซ้ายมือเรา ซ้ายมือ การยุบการย่นความเก่าของพระ องค์นี้น่าจะเห็นหูสองด้าน ขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
รักน้ำเกลี้ยงก็ยังอยู่ น้ำเคลือบก็อยู่ แต่น้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
ทองคำเปลวที่ติดที่ฐานพระ เป็นทองคำเปลวที่หนาหน่อย ตีในยุคโบราณโบราณ
ครับ
ก็จะได้ทองค่อนข้างหนา น้ำเคลือบยังพอเห็นได้
ครับ
ด้านหลังครับ แคนไซต์ขึ้นที่ผิว หนาแน่นมาก รูขุมขน หมายถึง รูเข็ม ปูไตนอนด้น ยุบย่น แยก แตกลายงา แคนไซต์ก็ขึ้นมาปกคลุมได้ทั้งหมด เนื้อพระที่แคนไซต์ขึ้นมาปกคลุมแล้ว ตกกระทบพื้นซีเมนต์ ก็จะบินบินเล็กน้อยที่ขอบพระเท่านั้น
โอเค เอาองค์นี้เอาสามเนี่ยที่นี่เนี่ยนะ
เนี่ย
ลองส่องดูหน่อยอันนี้เรายังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับพระพิมพ์
พระสี่เหลี่ยม
อ่า
ทำเพื่อเป็น เขาเรียกหลักชัยของชาติ หลายๆท่านพูดว่าถ้าฝังพระสี่เหลี่ยม หรือวางพระสี่เหลี่ยมไว้มุมบ้าน มุมที่ดิน
ครับ
ในสนามรบ เราพิชิตศึกได้ตรงนั้นเลย
อ๋อ
แคนไซต์จะหนาแน่นมาก ทะลุรักทะลุชาติ นี่ความเก่า เก็บรักษาเป็นเลิศ
ครับ
วันนี้เอามาให้ดูเป็นร้อยๆองค์
ครับ ชุดนี้จะมาดูให้เยอะนะครับ
องค์นี้สี่หน้า ปรับให้คมนิดนึง ด้วย การยุบการย่นการแยกการแยะของ รักของชาติ
โอเคที่นี่นอกจากเปลี่ยนนี้แล้วเอาองค์พิมพ์คู่
ยักษ์ใหญ่
พิมพ์คู่นู้นนะคู่นั้น
พูดนู้นเลย
คือที่นี่มีพระพิมพ์ที่หลากหลายมากนะครับ มีคนมาดูเยอะไหมโก
เยอะเยอะ
ครับ
อาทิตย์แรกพอปล่อยคลิปไปคนมาเป็นร้อยๆ แน่นบ้านจนไม่มีที่จะเดิน
มาดู
คนพิการมาขออยากได้พระทำบุญ
ครับ
มีหลักแสน
ครับ
มีหลัก50,000มีหลักหมื่นหลักร้อย
ครับผม
20 บาทก็มี กรรมกรไอ้พวกทำฝ้า โกครับผมอาสาทำฝ้าบ้านให้โกครับมันโอ้ช่างมากันสาด ให้พระมันไป
ครับ
หลายคนรวยขึ้น ชลบุรี ร้านอาหารปกติขายไม่ได้
ครับ
ก็ขายดีขึ้น
ครับนี่ครับวันนี้เรา ตะกล้องหันอย่างนี้ วันนี้เราก็จะมาบุกรังของโกอ้วนเพื่อจะดูไอ้โกกิติ
โกกิติ
โทษครับโกกิติเพื่อที่จะมาดูพระว่าที่หลังจากมีกล้อง 1,600 2,000 ประมาณ 2,000 เท่าเนี่ย
2,001
ให้ทำให้คนสนใจมากขึ้นแล้วก็รับส่งพระแท้ส่งพระแท้ทุกวันนี้
ก็ดูให้เขาฟรี
ครับ
แล้วก็ ฟันธงแท้ไม่แท้ต่างวัด
ครับ ครับ
ต่างเจ้าอาวาส
ครับผม
ก็บอกเขาตรงๆชัดๆของสำนวนคนโคราชว่า คิดอย่างไรจิตใจเป็นอย่างไร พูดอย่างนั้น
คิดอย่างไรจิตใจเป็นยังไงพูดอย่างนั้น
พูดให้ตรงกับปากกับใจ
ครับ นี่นะครับคือวันนี้ช่วงนี้ไปเนี่ยเราจะนำเสนอของโกกิติ เปิดให้หมดเลยว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะมีพรรคพวกมาสมทบอีกหลายคลิป แค่นี้ครับสวัสดีครับ